สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องสนองวัสุขสุขคนนะครับเพื่อนเพื่อนนอสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนเพื่อนในช่วงยามมื้อเช้านะครับผมมื้อนี้ก็เป็น วันที่สิบสี่แล้วนะครับเนาะวันศุกร์ที่สิบสี่นะครับผมกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเพื่อนเพื่อนเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับเฮาสิมาพอกันในคลิปนี้เฮาสิมาสรุปเลขบนให้เพื่อนๆนะครับเนาะนะครับผมไกลมือไกลเว้นแล้วนะครับเนาะสำหรับเลขของเฮานะครับผมอีกสองมื้อเท่านั้นนะครับ เอานะครับผมสำหรับเลขในชุดนี้เฮาเสมาสรุปเลขสองตัวบนสามตัวบนนะครับเพื่อนเนาะนะครับผมเอานะครับผมอันดับแรกนะครับเดี๋ยวเฮาเสียบังคำเตือนก่อนนะครับเนาะเฮาบ่ได้อ่านคำเตือนมาหลายคลิปแล้วนะครับ สำหรับคำเตือนนะครับเนาะคำเตือนนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นด้วยความปรารถนาดีจากช่องนาบุญ Channel นะครับเพื่อนเนาะนะครับผมสำหรับเลขของเฮ้านะครับเพื่อนในชุดนี้นะครับเฮ้าก็จับให้เพื่อนๆไปทั้งสองตัวบนแล้วก็สามตัวบนเนาะนะครับผมเฮ้าก็มาเทียบชนในเลขชุดนี้นะครับเลขชุดสองตัวบนนะครับของเฮ้านี่เฮ้าจับไปที่สิบสองคู่นะครับผมแต่ว่าจับแต้มแต้มมีสองตัวนะครับเนาะแต้มมีสองตัวเท่านี้ก็คือมีแต้มสามกับแต้มหกเทียบชนสี่สูตรเลยเด้ตัวนี้เนาะนะครับแต้มร่วมสองตัวบนของเฮานะครับผมเฮาเทียบชนมาเรียบร้อยแล้วได้แต้มสามกับแต้มหกนะครับเนาะถ้าแต้มสามกับแต้มหกนะครับเพื่อนๆถ้าเอามาจับใส่กับ เลขสิบสองคู่เนี่ยครับหลักสิบมีสามตัวศูนย์ หนึ่ง สองนะครับเนาะนะครับแล้วก็เลขหลักหน่วยมีสี่ตัวสี่ หก แปด เจ็ดนะครับสิบสองคู่นะครับเนาะนะครับผมแล้วบานที่นี่นะครับในเลขชุดนี้นะครับเฮาจับออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่นะครับเนาะนะครับผมเลขเจ็ดตัวนี้นะครับมาจากสูตรเก่านะครับเนาะสูตรห้าสูตรชนนะครับเนาะหลักหลักหน่วยห้าสูตรนะครับสูตรละหกตัวนะครับชนมาได้หกกับเจ็ดนะครับหกมาชนตัวนี้นะครับเนาะเจ็ดก็เพิ่มเข้ามาอีกเป็นสี่ตัวนะครับเนาะนะครับผมในสูตรตัวนี้นะครับเป็นสูตรสี่ตัว นะครับสูตรสี่ตัวมานี่เลยนะครับสี่ หก แปด สามตัวนี้นะครับเนาะสูตรสี่ตัวนะครับ หกสูตรคือห้าสูตรด้วยกันนะครับสูตรสี่ตัวนะครับเนาะหลักสิบสี่ตัวนะครับ นะครับเนาะ หลักหน่วยไหมหลักหน่วยสี่ตัวนะครับหลักหน่วยสี่ตัวเราก็จับแล้วได้สามตัวนะครับเนาะ นะครับเพื่อนๆก็คือสูตรนี้นะครับคือหลักหน่วยนะครับสูตรสี่ตัว นะครับเนาะมันจะชนกันไปนี่นะครับเนาะสี่ หก แปดนี่ครับเนาะ สี่กับแปดนี่นะครับมาเด่นที่สุดเลยสี่กับแปดนะครับตัวรองคือเลขหกนะครับเนาะเขาจับมาสามตัวเลยสี่ หก แปด นะครับเนาะสี่ หก แปด สามตัวนะครับเพื่อนๆเนาะสำหรับหลักสิบนะครับเขาก็จับมาตัวนี้เลยนะครับเนาะ นี่คือหลักสิบนะครับห้าสูตรเช่นเดียวกันสูตรละหกตัวนะครับได้ตัวนี้นะครับเนาะตัวที่มาเยอะเขาเพื่อนก็คือเลขสองนะครับเอ้ยเออเลขสองนะครับเนาะเลขสองมาเยอะกว่าเขาเพื่อนในหลักสิบนะครับเนาะนี่ครับมาถึงห้าสูตรเลยนะครับ เลขศูนย์กับเลขหนึ่งเป็นร่องนะครับเนาะมาสี่สูตรนะครับเนาะมาสี่สูตรในหลักสิบครับเนาะเฮาก็จับมาเลยครับศูนย์ หนึ่ง สองนะครับเนาะจับมาสามตัวเลยศูนย์ หนึ่ง สองนะครับเอาตัวเด่นแล้วก็ตัวรองสองตัวเนาะนะครับ สำหรับหลักร้อยนะครับเนาะสำหรับหลักร้อยก็คือตัวนี้นะครับเนาะมีอยู่สามสูตรนะครับสูตรห้าตัวนะครับเนาะนี่คือสูตรห้าตัวคือสูตรหลักของเรานั่นแหละนะครับเนาะสูตรหลักของเราสูตรห้าตัวนะครับเนาะนี่คือสูตรหลักนะครับที่เราใส่ห้าตัวแต่ว่าเราว่ามันหลายนะครับ ห้าตัวมันจับยากมันหลายนะครับเนาะเราเลยเอามาเทียบอีกสองสูตรสองสูตรนี่โพดโพนะครับเนาะเป็นสูตร แปดเอ่อเจ็ดตัวนะครับเนาะหมายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดตัวนะครับเนาะสูตรที่สองนี่แปดตัวนะครับเนาะเป็นเลขหลักร้อยแปดตัวนะครับเนาะ แล้วก็สูตรที่สามเนี่ยครับ นะครับสูตรที่สามนี่เป็นเลขหลักร้อย เจ็ดตัวนะครับห้าเจ็ดแปดนะครับเนาะห้าเจ็ดแปดเอามาเทียบชนกันแล้วนะครับได้เลขสามตัวนะครับก็คือหกเจ็ดเก้านะครับชนกันสามสูตรเลยนะครับก็คือหกเจ็ดเก้านะครับเนาะหกเจ็ดเก้านะหกเจ็ดเก้าหกเจ็ดเก้านะครับเนาะนี่นะครับจับมาหกเจ็ดเก้าก็จับสามตัวนะครับเนาะหลักร้อยก็สามตัวหกเจ็ดเก้านี่เลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเนาะสำหรับเลขตัวนี้นะครับเพื่อนๆบานที่นี่นะครับพ่อก็จับไปเลยนะครับเนาะหลักร้อยหกเจ็ดเก้านะครับ ครับผมจับออกมาแล้วมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับเนาะนี่คือชุดสองตัวนะครับสิบสองคู่นะครับหลักสิบสามตัวหลักหน่วยสี่ตัว นะครับเพื่อนๆนะครับเนาะสำหรับเลขเจ็ดนะครับสำหรับเลขเจ็ดที่เราจับมาเพิ่มนะครับมาจากสูตรเด่นนะครับเนาะนะครับผมมาจากสูตรเด่นไม่เป็นหลักหน่วยนะครับมาจากสูตรเด่นนะครับ มาจากสูตรเด่นเก้าสูตรนี่นะครับเนาะสูตรเด่นเก้าสูตรนะครับที่เราจับคือตัวนี้นะครับเนาะ นะครับสูตรเด่นเก้าสูตรนะครับก็คือเลขเจ็ดนะครับเนาะนะครับผมเลขเจ็ดกับเลขห้าสองตัวนี้แต่ว่าเลขห้านะครับเนาะเลขห้าไม่มีนะครับไม่มีอยู่ใน หลักสิบหลักหน่วยที่เขาจับเด่นไปนะครับเนาะเลขเด่นตัวนี้นะครับเนาะมันมักสิมาตัวร่องนะครับผมก็เข้าสเต็ปเลยนะครับเลขเจ็ดตัวนี้นะครับ ไปชนนะครับผม มันกานะครับเนาะมันกาเลขเลขเจ็ดตัวนี้นะครับเฮาก็เลยจับไปเพิ่มนะครับแต่ว่าเลขเจ็ดตัวนี้มันก็ไปชนตัวนี้นะครับเนาะ นี่ครับอันนี้คือมาครบสองตัวบนนะครับ มาครบสองตัวบนนะครับนี่นะครับเจ็ดตัวนี้นะครับเนาะ นี่มาครบสองตัวบนนะครับเพื่อนๆนี่ตัวนี้นะครับเนาะ นะครับผมมาครบมันเลขตัวนี้นะครับห้ากับเจ็ดสองตัวนี้มาชนครบสองตัวบนคือเลขเจ็ดนะครับเฮาก็เลยจับเลขเจ็ดนะครับเนาะจับเลขเจ็ดมาอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นหลักหน่วยนะครับ นะครับเพื่อนๆสำหรับหลักหน่วยนะครับเนาะสำหรับหลักหลักหน่วยห้าสูตรนะครับห้าสูตรสูตรที่เฮาใส่เป็นประจำนะครับเนาะเป็นเลขสูตรหกตัวนี้นะครับ นี่ครับงวดล่าสุดนี่หลุดนะครับเนาะหลุดนะครับแล้ววานสูตรที่สองงวดล่าสุดก็หลุดนะครับแล้วก็สูตรที่สามนะครับเนาะสูตรที่สามนะครับอันนี้เป็นสูตรที่เฮาใส่ประจำสูตรเก่านะครับเนาะนะครับผม แล้วการมีสูตรที่สามสูตรเดียวที่เข้ามาสองสูตรนะครับเข้ามาเข้ามาสองงวดนะครับสองงวดติดนะครับก็ได้ห้าหกเจ็ดศูนย์สอง ห้าหกเจ็ดศูนย์สองสี่ถ้าห้าหกเจ็ดศูนย์สองสี่นะครับเนาะห้าหกเจ็ดศูนย์สองสี่มันก็สิไปชนตัวนี้นะครับเนาะหลักหน่วยของเราจะชนสองตัวนี้นะครับก็คือหกชนตัวเดียวเลยหกนะครับแต่ว่าเลขเจ็ดตัวนี้ไปชนเลขเด่นเก้าสูตรนะครับเลขเจ็ดตัวนี้ชนเลขเด่นเก้าสูตรแล้วก็ไปชน อันเลขมาครบสองตัวบนเลขเจ็ดตัวนี้นะครับเขาเลยจับมาเขาจับเลขเจ็ดตัวนี้มาแต่เลขหกชนแล้วนะครับเนาะแล้วก็สูตรที่สี่นะครับสูตรที่สี่งวดล่าสุดนี้ก็หลุดนะครับเนาะนี่นะครับงวดล่าสุดนี่หลุดในสูตรที่ สูตรที่สี่กับสูตรที่แปดนะครับเนาะ แล้วก็สูตรที่เก้านะสูตรที่เก้าจะได้ตัวนี้นะครับเนาะ เข้ามาสองงวดด้วยกันนะครับเนาะเข้ามาสองงวดติดแต่หลุดแล้วก็เข้ามาสองงวดมันจะได้งวดนี้ได้ไปด้วยเนี่ยศูนย์หนึ่งสองสาม หนึ่งศูนย์หนึ่งสองสามห้าหกถ้าศูนย์หนึ่งสองสามห้าหกนะครับเพื่อนๆเนาะมันก็จะติดตัวนี้นะครับ มันจะติดเลขหกตัวนี้นะครับในหลักหน่วยติดเลขหกนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะชนหกนะครับในสูตรที่เดินต่อนะครับมีอยู่สองสูตรเท่านั้นนะครับผมก็คือสูตรที่สามกับสูตรที่เก้านี่นะครับเนาะ ในหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยมันมีห้าสูตรเขาจับมาหาสูตรมันมีเก้าสูตรจับมาหาสูตรนะครับสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองสูตรที่สาม นะครับสูตรที่สี่ ก็คือสูตรที่แปดนะครับสูตรที่หนึ่งที่สองที่สามที่แปดที่เก้านะครับเนาะ มีอยู่สองสูตรที่เขาคือสูตรที่สามกับสูตรที่เก้านะครับในที่เขาต่อมานี่นะครับเนาะแล้วก็เลขหกนี่ชนหลักหน่วยนะครับชนหลักหน่วยในเลขที่เขาจับไปสูตรละสี่ตัวหาสูตรนั่นนะครับเนาะชนเลขหก แล้วเลขเจ็ดตัวนี้ก็ชนมาถึงสามสูตรนะครับชนมาสามสูตรชนเลขเด่นเก้าสูตรแล้วก็ชนมาครบสองตัวบนแล้วก็มาชนสูตรที่สามนี่นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ได้จับเลขเจ็ดตัวนี้มานะครับเนาะ นี่ครับเราจับเลขเจ็ดตัวนี้มานะครับเนาะ นี่ครับเลขเจ็ดตัวนี้นะครับที่เขาจับมานี่นะครับเนาะ เป็นตัวที่สี่นี่นะครับนะครับผมจับมาเป็นตัวที่สี่เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆเนาะเฮาก็เลยจับออกมาเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็จับคู่แล้วจับด้วยแต้มรวมมีตัวเดียวที่เข้าแต้มนะครับคือแต้มหกคือศูนย์หกตัวนี้นะครับที่เข้าแต้มนะครับ ศูนย์หกนะครับเข้าแต้มศูนย์หกนะครับเพื่อนๆเนาะศูนย์หกเพราะฉะนั้นเราก็จับศูนย์หกนี่เลยนะครับจับศูนย์หกนะครับเนาะ เฮาจับศูนย์หกตัวนี้เลยนะครับเนาะแล้ววานที่นี่นะครับเพื่อนๆถ้าเฮาเอาล็อกร้อยมาใส่นะครับเนาะ นะครับเพื่อนๆเฮาก็ที่จับมาเพียงตัวเดียวเท่านี้นะครับเนาะก็คือตัวที่เด่นนะครับเนาะตัวที่เด่นที่สุดเด้อนะครับเนาะตัวที่เด่นที่สุดก็คือศูนย์หกนะครับ ตัวที่เด่นที่สุดก็คือศูนย์หก นี่นะครับเนาะถ้าเฮาจับแล้วมันจะได้ห้าศูนย์หกนะครับเนาะห้าศูนย์หก เฮาจับสามตัวนะครับห้า ศูนย์หกนะครับแล้วก็เจ็ด ศูนย์หก นะครับแล้วก็เก้าศูนย์หก มันบ่แม่นหาเป็นหกนะครับเนาะนะครับ <laughs> หกเจ็ดเก้านะครับหกเจ็ดเก้าเนาะนะครับผมเขาเขียนผิดนะครับหลักร้อยหกเจ็ดเก้านะครับผมมันต้องเป็นหกเจ็ดเก้าเนาะมันเป็นหาเจ็ดเก้าหกนะครับ จะเป็นหก ศูนย์หกนะครับเขาจับมามันจะได้สามคู่นี่ครับหกศูนย์หกเจ็ดศูนย์หก นะครับเก้าศูนย์หกนะครับเนาะแล้ววานที่นี่แต้มรวมสามตัวบนนะครับเนาะนะครับแต้มรวมสามตัวบนคือตัวนี้นะครับเจ็ดหกเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับเจ็ดหกเก้าศูนย์หนึ่งสองเนาะนะครับผมอันเลี้ยงๆนี่สีมันทะลุมาจากทั้งปุ่นนะครับเนาะเจ็ดหกเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับเลี้ยววานที่นี่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราสิเอาแต้มร่วมสามตัวบนนะครับเนาะนี่คือแต้มรวมสามตัวบนนะครับแต้มรวมสามตัวบนเนาะ นะครับตัวนี้เป็นแต้มรวมสามตัวบนเดี๋ยวเราสิเอาสูตรที่สองมาเทียบนะครับ เทียบแต้มนี่ครับเนาะแต้มรวมสามตัวบนเทียบชนสูตรที่สองสูตรที่สองคือสูตรนี้นะครับเนาะ แต้มรวมสามตัวบนนะครับเนาะ นี่คือแต้มรวมสามตัวบนสูตรใหม่ที่เฮาประมวลผลขึ้นมาเพื่อมาเสียวมาเทียบชนนะครับเนาะนะครับในตำแหน่งนะครับที่เฮาออกมาประมวลผลนะครับเพื่อนเนาะเฮาใส่หลักแสนนะครับใส่หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับเลขสองนะครับเนาะแล้วก็หลักหน่วยล่างเลขสองนะครับหลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขแปดหลักสิบครั้งที่สองเลขแปดหลักหน่วยครั้งที่สองเลขเก้าหลักร้อยครั้งที่หลักสิบครั้งที่สาม สามเทียนะครับศูนย์ สามก็ได้ศูนย์ นะครับหลักหน่วยครั้งที่สาม สามเทียหนึ่ง สามเป็นสามนะครับหลักหน่วยครั้งที่สี่คือเลขสี่นะครับแล้วก็บวกสองคงที่นี่ครับเนาะในตำแหน่งนี้เฮาบวกกันเลยนะครับสองบวกสองเป็นแปดไอ้สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกสี่บวกแปดเป็นสอง สองบวกแปดเป็นศูนย์ ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าบวกศูนย์เป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสอง สองบวกสี่เป็นหก หกบวกสองเป็นแปดได้แปดนะครับแปดบวกสองนะครับแปดบวกสองเป็นศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สองนะครับแล้วก็สองบวกหนึ่งก็เป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า แปด ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้าเลขตัวนี้นะครับเป็นเลขหกตัวนะครับเนาะหกตัวนะครับแล้วก็เลขสามตัวบนนี่นะครับสี่ หนึ่ง เจ็ดเข้าสองแต้มหก ห้า สองเข้าสามแต้มแปด เจ็ด สามเข้าแปดแต้มเก้า ศูนย์ เจ็ดเข้าหกแต้มเก้า ศูนย์ หกเข้าห้าแต้มศูนย์ หนึ่ง เก้าเข้าศูนย์แต้มเก้า ศูนย์ สามเข้าสองแต้มสอง เจ็ด สองเข้าหนึ่งแต้มแปด เจ็ด สองเข้าเจ็ดแต้มหก ศูนย์ ห้าเข้าหนึ่งแต้มนี่นะครับเนาะสำหรับงวดนี้ประมวลผลมาแล้วได้ไปตัวเดียวนี้นะครับหก แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หก แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับผมถามว่าเทียบนะครับหก แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สามเทียบตัวนี้เลยนะครับหกนะครับผม แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สามเพราะฉะนั้นนะครับเลขในแต้มตัวนี้นะครับเนาะสองสูตรนี่มันจะชนกันไปที่แต้มหก นะครับเนาะ แล้วก็ชนกันไปที่แต้มศูนย์ นะครับ แล้วก็ชนกันไปที่แต้มหนึ่ง แล้วก็ชนกันไปที่แต้มสอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหกศูนย์หนึ่งสองนะครับหก นะครับศูนย์หนึ่ง สองในแต้มรวมสามตัวบนนะครับถ้าแต้มรวมสามตัวบนนี่นะครับเนาะ ตัวนี้นะครับเนาะถ้าหกศูนย์หนึ่งสองเนี่ยอยู่ในนี้นะครับเนาะ เลขสามคู่นี่นะครับเลขสามคู่นี้หกศูนย์หนึ่งสองมันก็จะไปที่คู่นี้นะครับเนาะมีอยู่คู่เดียวที่เข้าแต้มก็คือคู่นี้นะครับเนาะมันเข้าแต้มสองนะครับเนาะ อันนี้มันก็ห้าแต้มไม่มีอันนี้มันก็อันนี้มันสามแต้มนะครับสามแต้มไม่มีเจ็ดศูนย์หกสามแต้มเก้าศูนย์หกนี่ห้าแต้มไม่มีนะครับมีตัวเดียวนี่ครับเนาะคือหก ศูนย์หก นี่นะครับได้ตัวนี้นะหกศูนย์หกนะครับเพื่อนๆเนาะ นี่นะครับหกศูนย์หกแล้ววันที่นี่นะครับเพื่อนๆเนาะ ถ้าเลขตัวนี้นะครับหกศูนย์หกตัวนี้ ถ้านะครับเพื่อนๆถ้าเขาจับเอาเลขตัวนี้นะครับเนาะเอาเลขทั้งหมดนี้นะครับก็คือเลขที่เขาจับมาทั้งหมดนี้ นะครับเพื่อนๆถ้าเขาจับนะครับเพื่อนๆมันจะเข้าหกแต้มทันทีแต่ถ้าเขาจับนะครับเนาะตัวนี้เก้าศูนย์เจ็ดนี่จะเข้าหกแต้ม นะครับเข้าหกแต้มทันทีเลยนี่นะครับศูนย์หกสองนี่นะครับแต่ว่าศูนย์เจ็ดตัวนี้ไม่เข้าแต้มไม่ไม่เข้าสองตัวบนนะครับแต้มสองตัวบนมันเป็นหกนะครับตัวนี้มันเป็นเจ็ดนะครับเนาะแต่ว่าถ้าเอามาจับสามตัวแล้วมันจะเข้าสามตัวนะครับเนาะก็คือหกแต้มเนี่ยก็คือเก้าศูนย์เจ็ดในหกชุดนี้นะครับเนาะ นะครับอันนี้คือเลขที่มันชนเลขครบสองตัวบนนะครับเนาะบ้านที่นี่นะครับเพื่อนๆถ้าเลขตัวนี้จับมาแบบนี้แล้วนะครับผมมันจะเป็นตัวรองก็คือตัวสองตัวนั่นเองนะครับเพราะว่าเขาจะจับสามตัวสองตัวต้องเป็นตัวรองอย่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะนะครับบ้านที่นี่ตัวที่มันเข้าแต้มก็คือหก ศูนย์ หก นี่คือตัวที่เข้าแต้มสามตัวนะครับสามตัวบนนะครับเนาะแล้วก็ตัวศูนย์เจ็ดนี่ตัวที่เข้าแต้มสามตัวบนก็คือเก้าศูนย์เจ็ดนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเนาะตัวที่เด่นนะครับก็คือตัวนี้นะครับ นี่ครับคือตัวนี้ นะครับเพื่อนๆ แต่ว่าสองตัวนี้ก็คือตัวรอง นะครับตัวรองนะครับเข้าให้เป็นคู่ชุดรองนะครับเนาะ เพราะว่ามันเข้าสามตัวบนนะครับเลขเจ็ดตัวนี้ชนเยอะมากนะครับ เนี่ยครับชนมาหลายสูตรนะครับสูตรที่เข้าใส่เก่าๆเนี่ยสูตรเลขเจ็ดตัวนี้ชนมาเยอะนะครับเนาะ แต่ว่าถ้าสูตรใหม่นะครับสูตรที่เข้าได้นำเสนอให้เพื่อนๆในงวดที่ผ่านมาแล้วก็งวดนี้ก็คือมันจะเป็นเลขคู่ทั้งหมดก็คือสี่ หก แปด สามตัวนะครับเนาะ ในหลักหน่วยจะเป็นสี่ หก แปดนะครับเนาะสี่ หก แปดเลยนะครับผมทั้งสามตัวแล้วเลขเจ็ดตัวนี้นะครับเขาจับมาเพิ่มเพราะว่ามันชนมาในสูตรที่เขาใส่เป็นประจำก็คือสูตรเก่านะครับเนาะนี่นะครับสูตรนี้นะครับตัวนี้เขาใส่คู่กันสองอันนั่นเองนะครับสูตรใหม่และสูตรเก่าคู่กันนะครับเนาะเพื่อที่เทียบโตเลขให้มันได้โตเด่นที่สุดนะครับเนาะแล้วตัวนี้นะครับผมมันก็เป็นเลขที่มาอยู่ในสองสูตรนี่อันนี้เป็นสูตร อ่าสี่ตัวนะครับเนาะไอ้สูตรสี่สูตรสี่ตัวนะครับเนาะ นะครับ นะครับหลักหน่วยสี่ตัวคือตัวนี้นะครับเนาะนี่นะครับมาจากตัวนี้อันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับเนาะนะครับเพื่อนๆในสูตรใหม่สูตรเก่าของเขามันจะเป็นหกตัวนะครับหกตัวห้าสูตรสูตรที่หนึ่งที่สองที่สามที่แปดที่เก้านะครับเนาะในหลักหน่วยนะครับที่เขาจับมาทุกงวดนะครับผมก็เข้าทุกงวดแต่ว่างวดที่ผ่านมานี่นะครับเพื่อนๆเข้ากระจับ ทั้งสองสูตรร่วมกันเช่นเดียวกันนะครับเราจับสูตรนี้นะครับแล้วก็ไปจับสูตรเก่าของเขาก็คือสูตรนี้นะครับเนาะก็คือสูตรนี้สูตรนี้จะมีอยู่เก้าสูตรนะครับเลขหกตัวนี้จะมีอยู่เก้าสูตรเอามาเทียบกันสองตัวแล้วได้ห้าเจ็ดเก้านะครับหลักหน่วย ห้าเจ็ดเก้าก็เข้าเลขห้าในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะนี่ครับในสอง สองอย่างที่เอามาร่วมกันนะครับเนาะเอามาจับร่วมกันแล้วได้ตัวเด่นเพียงสามตัวเท่านั้นนะครับเนาะนะครับผมแล้ววันที่นี่สำหรับในงวดนี้นะครับในงวดนี้เลขมันจะนะครับในตัวนี้มันจะชนนะครับในตัวนี้นะครับสูตรนี่นะสูตรนี้สูตรตัวนี้นะครับมันจะชนเลขหกตัวเดียวเลยนะครับเนาะ มันจะชนเลขหกแต่ว่าตัวเกียรตินี่เป็นตัวรองนะครับตัวรองเพราะว่ามันไปชนเลขครบล่างเอ้ยครบบนด้วยสองตัวบนนะครับเนาะนี่นะครับผมมันสิว่าไม่เป็นแบบนี้บานที่เลขเราก็จะจับไปที่ตัวนี้นะครับนะครับตัวที่มันเข่ากับเลขมีที่มานี่ก็คือศูนย์หกตัวนี้นะครับที่เข้าเลขมีที่มานะครับเนาะเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆเราก็จะจับมาตัวนี้นะครับเนาะจับมาตัวนี้เลยนะครับนี่คือตัวเด่นนะครับนี่คือตัวเด่นที่สุดเลยนะครับผมนี่คือตัวเด่นเนาะศูนย์หกนี่เด่นนะครับเนาะแล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นตัวร่องนะครับเนาะ แต่ว่ามันกลับมาเด่นคือกันนะครับแต่มันมาคนละสูตรนะครับเนาะนะครับผมแต่ว่ามันก็เป็นร่องอยู่นะครับเลขเกียรติก็ยังเป็นรองอยู่นะครับเนาะแต่ตัวที่ชนจริงๆก็คือเลขหกนี่ครับในหลักหน่วยนะครับ หลักสิบเป็นเลขศูนย์นะครับ นะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมแล้วก็เข้าแต้มสามตัวบนก็คือหกศูนย์หกนี่ครับเข้าสองแต้มนะครับ นะครับเพื่อนๆแล้วก็เข้ากับให้สองคูนี่เป็นตัวรองนะครับเนาะ สองชุดนี้เป็นตัวรองนะครับเพื่อนๆนะครับสองชุดนี้เป็นตัวรอง นี่ครับ ศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์เจ็ด แล้วก็เลขเก้าตัวนี้นะครับเลขเก้าตัวนี้ นะครับมันจะไปชนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเลขเก้าตัวนี้มันไปชนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเราจัดให้ไปอยู่หลักร้อยนะครับชนเลขล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะในเลขเก้าตัวนี้เลขล้านเปอร์เซ็นต์ได้แปดเก้าหนึ่งนะครับเพื่อนๆเนาะแปดเก้าหนึ่งนี่มาแน่ๆนะครับผมแต่ไม่รู้จะมาหลักไหนแล้วก็บนหรือล่างแต่ว่ามาทุกงวด นะครับล้านเปอร์เซ็นต์มาทุกงวดสามตัวล้านเปอร์เซ็นต์มาทุกงวด นะครับเพื่อนๆในงวดที่มาที่ผ่านมานะก็เข้านะครับเนาะนะครับงวดที่ผ่านมานะมันก็ได้ นะครับเนาะมันได้โตอีหยังล่ะในงวดที่ผ่านมานั่นก็ลืมมาได้แอดก็ได้นะครับเริ่มแล้วนะครับเนาะ <coughs> นะครับ ในเลขล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะก็คือตัวนี้นะครับ นี่ครับเลขล้านเปอร์เซ็นต์คือตัวนี้นะครับเนาะเดินมาทั้งหมดในสองปีแล้วนะครับนี่คือปีปีที่สามแล้วนะครับนี่คือปีที่สามนี่นะครับงวดที่ผ่านมาได้สี่ห้าเจ็ดนะครับ เลขห้าไปหลักหน่วยนะครับเนาะสี่ห้าเจ็ดนะครับงวดแต่ก่อนผมกับแปดเก้าหนึ่งนี่แปดมาหลักร้อยนะครับเนาะแต่ว่างวดนี้เขาให้เก้าไปอยู่หลักร้อยนะครับนะครับเก้าไปอยู่หลักร้อยนี่คือเลขมาแน่ๆสามตัวนี้แต่จะเป็นหลักไหนบนหรือล่างนะครับนี่เลขสามตัวนี่นะครับเนาะนี่นะครับอันตรายที่สุดนะครับเลขสามตัวนี้นะครับเนาะสามปีแล้วนะครับเนาะนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเป็นแนวทางนะครับเนาะเฮาจับตัวเด่นได้นะครับในเลขตัวนี้นะครับถึงมันจะไปทุกหลักแล้วมันจะไปทั้งบนทั้งล่างเฮาจับได้นะครับเนาะเราจับได้นะครับถ้ามันมีตัวเด่นที่มัน ที่มันชนอยู่ในนี้นะครับมันจะมาทันทีนะครับเนาะนะครับผม นะครับผมเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับผมแม่นกสิเอาไว้เพียงสำนีนะครับจับตัวเด่นมาให้เพื่อนๆนี่คือตัวเด่นนะครับเนาะสิบสองชุดนั่นก็จะเป็นตัวรองนะครับเนาะเป็นตัวรองทั้งหมดเลยนะครับเนาะนะครับเป็นตัวรองในตัวนี้นะครับแต่ว่าถ้าเลขนะครับถ้าเฮาจับเป็นชุดนะครับถ้าเราจับเป็นชุดนะครับเฮาก็สิจับ หลักละห้าตัวนะครับ หลักละห้าตัวมันก็สิเป็นตัวนี้นะครับเนาะมันก็จะเป็นตัวนี้ทันทีเลยนะครับถ้าหลักละห้าตัวนะครับในสูตรหลักของเรานั้นนะครับเพื่อนๆเนาะในสูตรหลักของเราในหลักสิบนะครับสูตรหลักในหลักสิบแล้วก็สูตรหลักในหลักหน่วยนี่นะครับคือหลักสิบ นะครับนี่คือหลักสิบนะครับในสูตรหลัก นี่นะครับห้าตัวนี่นะครับหกเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสองนี่นะครับ นี่คือสูตรหลักนะครับเนาะหลักสิบซุ่มนี้เป็นเอามาเทียบนะครับเนาะสูตรหลักของเรา เอาสูตรหลักของเฮาโอ้สูตรหลักของเฮาเฮาพักสูตรไว้นะครับในงวดนี้นะครับเนาะเฮาพักสูตรไว้สูตรหลักอันนี้เป็นสูตรใหม่ทั้งหมดเลยนะครับสูตรหลักของเรามันจะมีห้าตัวนะครับเนาะ มันหลุดสองงวดเฮาเลยพักไว้นะครับนี่นะครับเนาะแต่ว่าหลักร้อยนี่เดินดีเดินยาวต่อเนื่องนี่สักร้อยนี่นี่หลักร้อยเอาสูตรเดียวนี่คือตัวนี้นะครับเนาะนี่คือสูตรหลักนะครับ สูตรที่หนึ่งนี่คือสูตรหลักในหลักร้อยนะครับเนาะพวกนี้เอามาเทียบนะครับสูตรหลักคือตัวนี้นะครับมันหาตัวมันไหลนะครับเนาะแต่มันเดินดีไม่มีหลุดนะครับเนาะเลขหาตัวนี่นะครับสำหรับหลักร้อยนะครับเนาะนะครับหลักสิบเฮามันหลุดสองงวดนะครับเลขสูตรหาตัวเฮาแบบนี้ละนะครับสูตรเดียวเฮาก็เลยพักสูตรไว้เฮาเอาสูตรนี้มาเทียบนะครับเนาะสูตรที่เป็นหกตัวนี่เทียบห้าสูตรนี่คือหลักสิบนะครับสำหรับหลักหน่วยเฮาใส่สองอย่างนะครับเราใช้ตัวนี้นะครับเนาะนี่ครับเราใช้ตัวนี้นะครับแล้วเราก็ใช้ตัวนี้นะครับเนาะ อันนี้คือเป็นสูตรใหม่นี่เป็นสูตรเก่านะครับอันนี้มีอยู่ทั้งหมดห้าสูตรคือกันนะครับเนาะสูตรที่หนึ่งที่สองที่สามที่แปดที่เก้านะครับคือสูตรนี้นะครับเดินมาหนึ่งปีเต็มอันนี้เฮาตัดมามันกระดาษมันเบิดเฮาเลยมาเขียนหน้าใหม่นี่มันเดินมาตั้งแต่ปีหกห้านะครับตัวนี้นะครับเนาะหลักหน่วยห้าตัวในห้าสูตรเนี่ยสูตรละหกตัวนี่นะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับแอดซีเอาไว้เพียงซ้ำนี่นะครับเพื่อนเนาะกระจับเลขตัวนี้มาเพื่อนตัวเด่นที่สุดนะครับเนาะนะครับผมเอาสำหรับคลิปต่อไปเฮาจังคอยมาเบิ่งเลขล่างนะครับเนาะเลขล่างนะครับเพื่อนๆว่าสิเด่นไปที่ตัวใดอันนี้คือเลขบนนะครับชุดเด่นคือตัวนี้นะครับชุดรองคือตัวนี้นะครับเนาะสองชุดเท่านี้นะครับเนาะสองชุดเท่านี้นะครับเพื่อนๆสำหรับตัวเด่นนะครับแต่ว่าสำหรับตัวรองเข้ากับเป็นชุดนะครับเนาะแต่ว่าตัวที่เขาแต้มมีสองคู่นะครับคือศูนย์หกกับสองสี่นะครับเนาะตัวที่เข้าแต้มนะครับมีสอง ศูนย์หกกับสองสี่ สองคู่แต่ว่าศูนย์หกตัวนี้มันไปชนคู่เด่นนะครับเนาะชนคู่เด่นเราจับตัวนี้เป็นตัวเด่นเลยนะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้เสียวเพียงสำนีล้านเพื่อนไปเลยนะครับอยู่ดีไม่แห้งแก้มแดงอองตองคือเก่าเบอร์สุขุสุคนนะครับเพื่อนเนาะเอานะครับผมในช่วงบ่ายเราจะมาพอกันอีกนะครับคลิปหนึ่งเข้ากับซีมาเบิงเลขล่างนะครับว่าเฮาสิออกไปในแนวทางแบบไหนนะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้เอาไปเพียงสำนีล้านเพื่อนไปเลยนะครับเนาะอยู่ดีไม่แห้งแก้มแดงอองตองเบอร์สุขุสุคนนะครับผมสวัสดีครับ